รถธรรมดาสองหนึ่งศูนย์เข้าจอดสถานีเชียงรากครับผม
เชียงรากที่สถานีเชียงราก รถชานชาลาที่หกรถธรรมดาที่สองหนึ่งศูนย์ รับส่งโดยสารจากสถานีบ้านตาชีปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีเชียงรากตรวจสอบของท่านลงมาให้ครบถ้วน
เชียงรากครับ
รถคันนี้ออกจากสถานีเชียงรากเรือส่งผู้โดยสารสถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับ
นี่นะฮะสถานีรถไฟเชียงรากครับผม ผู้โดยสารก็ลงกัน